กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา บูรณาการร่วมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวพร้อมให้คำแนะนำและประชาสัมพันธ์มาตรการป้องกันโควิด -19 ในสถานประกอบการตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2564 เวลา 9:30 น.กองในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาพร้อมเจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดยะลาสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยะลาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะลาประกันสังคมจังหวัดยะลาแรงงานจังหวัดยะลาตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดยะลากองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดยะลาและสาธารณสุขจังหวัดยะลาร่วมปฏิบัติการลงพื้นที่ตรวจสอบให้คำแนะนำและประชาสัมพันธ์แรงงานต่างด้าวประจำเดือนมกราคม 2564 ปฏิบัติการตามโครงการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายรวมทั้งตรวจสอบที่พักอาศัยของแรงงานต่างด้าวและประชาสัมพันธ์มาตรการในการป้องกันโควิด -19 ในสถานประกอบการไซต์งานก่อสร้างรวมถึงที่พักอาศัยและการลงทะเบียนตามประกาศกระทรวงแรงงานของแรงงานต่างด้าว3สัญชาติภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 โดยมีการตรวจสอบให้คำแนะนำและประชาสัมพันธ์ภารกิจในสถานที่ก่อสร้าง 2 พื้นที่ของตำบลสเต็งและตำบลยุโปอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาพบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมา 6 คนและกัมพูชา 20 คนพร้อมสร้างความเข้าใจในการดำเนินการระหว่างผู้ประกอบการและแรงงานต่างด้าวร่วมกันเป็นอย่างดี
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวให้ท่านทุกแนะนำ การ ดูแลต่างดาว แล้วก็ จัดอาหารแล้วก็ตมพูดเรื่องกฎหมายนิด ถ้าไม่มีอะไรก็หน้าที่ไปดู อยู่ปากได้ทางกฎหมาย เชื่อ
มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำด้านความมั่นคง ดำรงความสามัคคี
มั่นคงดีด้วยเรา กอรมน.